ก็เป็นเวลานานกว่า 3 เดือนแล้วนะคะ ที่มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับ Le weiss Stem Cell ซึ่งเป็น Premium Product จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แรก ๆ เลยเนี่ยก็รู้สึกว่าเพื่อนแนะนำมาก็อยากจะลองดูสักเดือนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ติดใจแล้วก็ถือว่าเป็นเพื่อนซี้ ที่อยู่คู่ในชีวิตประจำวันมา 3 เดือนแล้วนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์แบบใหม่ที่เป็นนวัตกรรมนะคะ เป็นวิธีการกินที่กินง่ายมากเลย เพียงแค่เป็นผงอะค่ะฉีกซองแล้วก็ เทเข้าไปในปากนะคะ ด้วยผงเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนเราทานขนมหวาน เพราะว่าละลายง่ายมาก แล้วก็มีรสหวานและที่สำคัญเนี่ยมีกลิ่นหอมของผลไม้มากๆอะค่ะ ทานง่ายสะดวกไม่ต้องใช้น้ำนะคะ ซึ่งจากการที่ใช้มาเป็นระยะเวลา 3 เดือนเนี่ย จะเห็นได้ว่าเป็น Product ที่ดีมากๆเลย เนื่องจากว่าแค่เดือนเดียวเนี่ยก็เริ่มเห็นผลแล้ว ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาที่ผิวหน้าค่ะ เพราะว่าในชีวิตการทำงานเนี่ยจะต้องโดนแดดตลอดเวลา ก็เลยทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันจะมีเหมือนจุดด่างดำแล้วก็ รูขุมขนเนี่ยก็จะกว้าง แต่ว่าจากการที่ใช้ไปเนี่ยผิวหน้าเนี่ยรูขุมขนมันค่อยๆเล็กลง เห็นผลได้จริงนะคะ ไม่ถึงเดือนก็เห็นผลแล้ว และที่สำคัญเนี่ยจุดด่างดำบนใบหน้าเนี่ยมันก็ค่อยๆจางลง แต่เดิมเนี่ยที่จะต้องแบบใช้เวลาแต่งหน้าเนี่ยเราก็จะต้องใช้ตัว ครีมแต่งหน้าที่จะต้องปกปิดริ้วรอยเนี่ยตอนนี้ก็สามารถใช้แค่เป็นแป้งธรรมดาได้แล้วอะค่ะ ก็เพิ่มความมั่นใจให้กับผิวหน้า แล้วก็คนรอบข้างเนี่ยก็ชมกันทุกคนเลยนะคะ ว่าตอนนี้ผิวดูดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ